สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้ จะตัดทรงอะไรครับลูกค้า
บ๊อบสไลด์ทุยกลางค่ะ
โอเค เอาความยาวเท่าไหร่
เสมอคางค่ะ
เสมอข้างก็อยู่ประมาณนี้ ผมก็จะตัดแบบรวบตัดเลยง่ายๆ ก็ ตัดเสมอข้าง ข้างก็อยู่นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าอื้อก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว ตัดไปเลย มันชอบยาวใช่ไหม
พอตัดเสร็จก็จะถามว่ามันสั้นไปไหม
<laughs> มันสั้นอยู่แล้วนะ สั้นกว่าเดิมแน่นอน เราตัดทิ้งไปเลย ง่ายๆนะ หาฐานก่อน หวีข้ามหูมา ใช้นิ้วกลางกดไปหู ให้ผมกระเดิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดต่อไปเลยนะ ตัดไปเลยนะ มาเช็คดู ข้างนี้ขยับขึ้นไปนิดนึง
หูเอาอยู่นะคะ
ให้ตัดหูทิ้งใช่ไหม
<laughs> หูเอาอยู่
โอเค ทีนี้เราก็จะมายกทุยกลาง ง่ายๆหาฐานความยาวทิ้งก่อน 90 องศา ยกขึ้นเลย 90 องศา ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ลากลงมาเลย ครั้งที่สี่ ยกขึ้นแล้วตัด ลากลงมาเลย 45 องศาพอนะครับ Upside down ขึ้นมาเลย ชั้นที่3ชั้นที่2 upside down ขึ้นมาเลยตัดไปปลายออก ตัด ลากมาประมาณกลางใบหูแล้วตัดเลย ชั้นที่2ยก upside down ขึ้นไปเลย ชั้นที่3ข้างหน้าผมสไลด์ขึ้นมานิดนึงนะ ชักคลิปที่ปากแล้วกัน
มันสวยตรงสไลด์เนี่ยนะ
rolling part ไป หวีเสยมา ยกเลย center ขึ้นมา ยกมาเลย ตัดออก เดี๋ยวได้ เป่าผมให้มันหมาดๆนะ พอหมาดปั๊บเดี๋ยวเราก็ ทำการตัดเลย เอียงคอไปด้านซ้าย ใช้เจ้า trimmer หรือว่าคันขอบตัวเล็กนะ
ไม่เกี่ยว หนึ่งทอง
ตรงไหนมันไม่สวยก็แต่งให้มันสวยนะ ตรงไหนที่มีความหนา ความทึบแล้วก็ สไลด์ปลายนิดนึง ช้อนขึ้นมาสับเลยเอาหวีช้อนขึ้นแล้วสับ ตรงไหนนะก็สับออก นี่ง่ายๆอ่ะ ถ้าเราชำนาญเราอาจจะทำ stroke cut stroke cut ไปเนี่ย ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็ เอาหวีช้อนขึ้น แล้วก็สับไปปลายให้มันผิว ให้มันบางให้มันกลืนนะ บ๊อบทุยกลาง ตรงไหนที่มันหนาก็ทำเลย back scissor ไปด้วย stroke cut ไปด้วย ซ้ำไปซ้ำมา จนเกิดความผิวยกขึ้นมา deep โกยๆมาหลังบ้าน ตรงนี้มันหนาแล้วก็ back scissor back scissor สไลด์ออก เดี๋ยวจะตัดผมว่าช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 และ 0819856234 นะ มีไลน์แอด KASEM อ่านว่าเกษมนะ แฟนเพจ Facebook ก็ได้ จองคิวออนไลน์เข้ามา สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกเราต่อกันด้วย upside down ไป ยกขึ้นมา upside down สไลด์ back scissor ให้มันบาง ไม่น่า ตรวจสอบซ้ายขวา มันเท่ากันแล้วก็พอ ตัวนี้มันหนาสไลด์ออก บางคนก็ไม่ชอบหนา บางคนก็ไม่ชอบบาง เพราะฉะนั้นเราก็เลือกของเราไปก่อน ถ้าเขาไม่ชอบบางเดี๋ยวก็จะสั่งเอาเอง
อันนี้ชอบบาง
อ้าว ชอบบางเอาเหรอ
ชอบบาง
จะจัดให้ เพราะผมหนาแล้วสิ
ชอบผมบางเพราะผมหนามาตั้งแต่เด็กเนี่ยอยากได้ผมบางไอพี่สาวอยากได้ผมหนา
ไม่รู้ยังไงกันนะ
ผมมันน้อย มันจะสลับกันไง เหมือนคนผมอยากโศกเนี่ย เขาอยากเป็นผมตรง
ครับ
ไอ้คนผมตรงก็อยากได้ผมหยิก มันไม่
ไม่เห็นพอดีกันเลยเนี่ย
พอดี แล้วลูกสาวอ่ะผมมันอยากโศก มันก็เรียกให้ตรง ไอ้เพื่อนบอกผมแกสวยดีมันไม่ยอมหยิก
ความยาวพอดีไหม
มันตั้งแต่ไปเที่ยวนะ <laughs> แต่ว่า
เอาเอามัน
เรากะว่าปีใหม่อะพอเราจะได้มาไง
เอาให้มันสั้นหน่อย
ก็คือวันนี้ยังไม่สวยหรอกต้องอีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนนึงแต่กำลังสวย
ใส่น้ำมันไหม
นิดนึงค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แบบ กุย
พี่สาวตอนนั้นก็เป็นโควิด แล้วผมมันร่วงหมดเลยค่ะ
ครับ เราเป็นไม่ร่วงอ่ะ
มันเห็นหนังหัวหมดเลย
เหรอ
ต้องไปรักษาค่ะ ถ้าไม่รักษาผมมันไม่งอก
โอ้โห อืม
เขาก็ไปรักษามันก็หนาขึ้นมานิดนึง
ครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อน